สิลวกเอาหัวมันนะสิลวกเอาฝาออกโอ้มันฮ้อนเด้เนี่ยน้องไอเตรียมผักไว้ให้แม่น้องไผครบแล้วจ้ะอ่อมเราบ่ได้ใส่น้ำหลายพี่น้อง
เบียร์ลงจ้ะ เอาเบียร์ ได้เวลาใส่ผักแล้วพี่น้องเรา
ได้เวลาใส่ผัก ผักหลายๆผักกาดดอกเด้อจ้ะบัดนี้มากินอ่อมกบใส่ปูนำกัน
ป๊าด
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
ไปหาเก็บผักขมไป
นะ มาออมใส่อัน
มาอ่อมใส่กบ
นั่นน่ะ
แม่น ผักขมอยู่หม้องใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
มา ผักแกงขม
รึสิอ่อมใส่ผักไส่นี่ อ่อมกบใส่ผักไส่น่ะ
ใส่กับผัก
สิบ่แซ่บ
ผักกาดบ่ ผักกาดดอกเขาก็มีเด้ พริกให้ผักสุอย่างสุแนวเกี่ยวในสวนเรา
โอ้ บักพริกเบิ่งแหน่พี่น้อง พอแต่มันสุกแล้วมันเป็นราแหม
งามคัก อืม มันเน่า
เราต้อง เก็บไปใส่ตู้เย็น
สิได้เก็บเก็บไปเออแม่นเก็บไว้สดๆไปไว้เก็บพี่น้อง
หน่วย หน่วยสดเก็บใส่ตู้เย็นไว้เลย
อืม แม่น มันเป็น ตาย ได้เก็บออกเรื่อยๆ
เอาไปเก็บผัก หาผักมาอ่อมใส่กบจ้ะ
ในสวนนี่ละมันสิย่างละ
มื้อวานไปหากบได้ อ่อมกบ อ่อมปู อ่อมหอยใส่นำกันโลดพี่น้อง
หอยติ ทางนี้ผักกาดดอก เก็บผักกาดดอกนี่ละคือไปอ่อมใส่อั่นหอยพี่น้อง กำลังงาม
ดีจ้า
แม่ม่วนได้กระต่ายยังออกมา
หลายแนวอยู่
เอา
ทั้งกล้วยทั้งแตง
กล้วยเมื่อวานเนี่ย <laughs> กล้วยเมื่อวานแม่น้องไอมาตัด
กล้วยทั้งกล้วยทั้งแตง
แตงได้มาใส่แตง
แตงอันเขามาขาย
อ๋อของเฮามันหมดเนาะ
มันหมดแล้ว
ไป กินอย่างแต่สิมื้อนี้สิอ่อมกบ เอาพริกแม่สิมาเก็บบักพริกไว้ มันสิเน่า นี่ วันนี้ให้แม่ม่วนเป็นคนดัง ยึดไก่ต้นสีดาก็ดังอยู่นี่ก็งามอยู่เดะบ่เป็นหยัง
ต้นสีดา
ต้นสีดา
เอาหวดเอามาให้
อ๋อ ปกกอกน้ำนี่มาใส่กัน
เพิ่นว่าพันธุ์อย่างดีเด่น
เต้
เพิ่นว่า
มันหวดเอาให้
อืม
อืม
กับกล้วยกล้วยยังบ่เบิ่ง
มากอกน้ำนี่ก็บ่ทันเป็นหน่วย ติดบ่เนาะแม่ม่วน เป็นคนดังเนาะเพราะว่าเนาะ ลมมันแห้ง อากาศหนาวดิ หยังสิต้มหยัง
ต้มบักหอย
ต้มหอยก่อนติ ติดแล้ว บักตะลิงปิง มางวดนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้ว มันกำลังสิเป็นดอกหลายเดะล่ะต้องป่องแป่งๆอยู่ เป็นดอกมันบ่แม่นี่ ดอกเด้เนาะ
มันบ่ถูกไรรูปนี่
ต้อมขึ้นนำอันต้นเต็มอยู่
บิน
มาแอมทางพุ่น กูดอัน แมง
ดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
กูดแมง กูดแมงให้ต้นไม้ไหม
เจ้าเอาเอาน้ำเจ้า
เพิ่นว่า ไล่แมง
เอา ดอกดาวเรืองมาปลูก
อืมไล่แมง
เอออะไรแม่โอเค
ผักกาดดอก อ่อนอยู่เดะแม่แม่นดอกสูงก็
กวางตุ้ง กวางตุ้ง
แม่นผักกวางตุ้ง <laughs> นี่อันนี้ตัดออกหมดกันเป็นดอกขึ้นมาแล้ว
เอาเอาทางผิดก่อน ทางยาวๆก่อน
ตะกี้แม่น้องไอ้ว่าสิให้มันใส่ได้ใส่บุญมันก็เลย
บ่ได้ใส่
แตกก่อนบ่ได้ใส่ดอก <laughs>
ปลูก ใส่บุญมา ไปทัดหอดบุญ
แต่ผักชีกำลังงามขึ้นแล้วเดะผักชี สิได้ ใส่อยู่ดอกผักชีมันทน
แต่พ่อน้องไผ่ก็ยังปลูกว่าสิใส่บุญเพิ่น
อืมนั่งกันนะแม่โอ้ย อ่อนรวยๆเดะนี่พี่น้องเห็นมันยาวๆนี่ก็ได้
เมื่อวานเอาหยังไปฝากเพิ่น
เอานี่ล่ะไปฝากย่าน้องน้ำก็ได้ผักในสวนพู้นล่ะอย่างละ
มามาเด้อ
กอพู้น
น้องน้ำเอ้ยมากินข้าวในสวนเด้อบัดนี้
<laughs> นี่ล่ะไปฝากย่า
ฝากน้ำ
อันผักอันกาดอัน
ไปฝากงาแล้ว
หลายมันมีหลายพันธุ์พู้น
อืม
เอาอย่างละหน่อยพู้น พู้นผักกาดหยอเราก็มีผักเขียวปี หลายอย่างหลายแนว
ลวกคือสิออม
อย่างละเล็กละน้อยลวกก็ได้อ่อมใส่
ออมเส้น เขียด
แม่น
ออมเส้นกบใส่เขียดก็ดีเด้
งามคัก เอาดอกหอมนำแม่
ว่าคัน
ไปอ่อมใส่นำ เปียงผักอะ ปลูกขึ้นก็งามอยู่เดะพู้น คะน้าได้ตัดไปกินกับอั่นปลาจุ่มมื้อนั้น
เนี่ย
แม่นคะน้างามเดะ
ตัดอยู่นี่
อย่างละเล็กละน้อย
ตัดอยู่นี่สิครับ
ตัดอยู่นี่ล่ะที่ว่ากรอบกรอบนั่น
อืมมันบานอยู่
หวานดีแล้ว เด็ดเอาดอกหอมแม่ นี่ ดอกหอม ไปอ่อมใส่ สิลวกเอาหัวมันนะสิลวกเอาฝาออก
โอ้
โอ้ มันร้อนเด้นั่น อ่ะ น้อง
หลานเอามาให้มื้อเช้านี่ ว่ามันขึ้นพะนะ
โอ้
บางมื้อขึ้นเต็มตาอยู่
หอยเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นน่ะ
มันขึ้นนี่คือมันลอยติพี่น้อง <laughs> ปกติมันบ่ลอยครับ
<laughs> มันลอยขึ้นมาเทิงน้ำ
แม่น
เราก็ไปตักเอา
อ๋อ ลืมใส่ต้นไม้ จ้า หวัดดีจ้า ผักกะเดา ว่ามันเก็บ
เราสิกินกับอิหยังล่ะพี่น้อง
เก็บหยังเขาอีตัว
ผักขม
ผักขม ผักหอมนี่ก็ได้ดอก
ผักกระเดาเด้
หอมก็ได้ ทางนั้นแม่น้องไผ่เผา
เผากบจ้ะ
เผากบ อ่ะ
เอาให้เนื้อมันเต่งตึงกัน
หอยเราลวกแล้วที่เอามาจิ้ม จิ้มเอาหัวมันออก อ่อมใส่กัน พี่น้อง แม่ม่วน แข็งแรงบ่พู้น โอ้ย
ซึ่งเขาปลูกขายเขาก็ตัด
ตัดต้นอัน อันบักทันลากไปพู้น
แบบว่ามัน
อยู่ซื่อๆบ่เป็นดอก
เราก็ตัดออก ปีนึงก็สิเป็นใหม่
เออ เอาไว้หั้นล่ะ เพิ่นน่ะ ลากไปไว้พู้นน่ะ ทางนี้น้องไอ้เตรียมผักไว้ให้แม่น้องไผ่ครบแล้วจ้ะ ผักเราปลอดสาร ถ้าผักปลอดสารนี่มันสิหอมเด้อพี่น้อง ถ้าผักอันใส่ยานี่มันสิกลิ่นต่างกัน กับผักบ้านเรา เพราะว่าผักบ้านเรานี่มันสิหอม กลิ่นหอมหอมจ้ะ ทางนั้นประตูกำลังตำข้าวเบียร์ไว้ท่า แม่น้องไผ่กำลังคั่วอยู่
ข้าวเบียร์หอมๆพี่น้อง
เบียร์ไว้ท่า อ่อมใส่กบ แม่น้องไผ่กำลังคั่ว กบคั่วบักหอยจ้ะ ไอ้หม้องคั่วดีปานหยังล่ะพู้น กล้วยอ้อมรอบอยู่ เชียกล้วย เป็นเชียหมดต้นน้อยน้อยแน่ๆพี่น้อง เชียกล้วย เชียนี่แม่น้องไอ้รดน้ำมันก็เลยอุดมสมบูรณ์จ้ะ ลังรวยรวยนี่มาบ่แม่นหยังเดะพี่น้อง
ตำเครื่องหาในเด้อ
พู้น มานำลุงรุ่น พากันลงรถได้ แซวแซวแต่ว่าบักโคนบักนมเย็นไปไสคือบ่เห็นนำหมู่ เอ้ ลงรถได้มันแล่นเลยติ อ่อมกบ หากบมื้อวาน พู้น ลังรวยรวยไปพู้นละ หาหนู มาฮอดสวนก็หาหนู ทางนี้
นั่นมันก็บ่เป็นหยังดอก
แม่น้องไผ่
สิ
มัน
เตรียม
ว่าตำก็ว่า
สะอาดสะอาดอยู่ดอก
กบเรียบร้อยทั้งกบทั้งหอยทั้งปู
ที่ยังดี
เดี๋ยว
เราสิเอาอั่นกบลงไปคั่วก่อนจ้ะ พู้นประตูกำลังตำเครื่องให้
ตำพริกแห้ง
อย่างรวดเร็ว
หอมแดง คั่วใส่กัน
มื้อนี้เราสิอ่อมสามสหาย
อืม
มีหอย มีปู มีกบ เขียดอีโม่อีกตัวบัดนี้
ย่าง
สี่พู้นตั่ว
อี
สี่สหาย
ได้กินซุอย่างมื้อนี้ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้กินหยัง
ตะไคร้เราปาดลงไปเลย อีหลีเด้อพี่น้อง
พอปรุงไว้เรา
ชูรสลงจ้ะ ปลาแดก แดกขวดน้อยซอยเดิม ลงไปคั่วใส่ จักสองทัพพี
อันใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าปลาแดก อ่อมเราบ่ได้ใส่น้ำหลาย พี่น้อง
น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ
หอมแล้วพี่น้องบัดนี้ เข้าเครื่องเข้าอันนั้นแล้ว คั่วแห้งแห้งเข้าเครื่องนี่ หอมคักเดะนี่
น้ำจ้ะ คั่วจนแห้งแล้ว เบียร์ลงจ้ะ เอาเบียร์สูตรโบราณ <laughs>
อืม ดำปื้อปื้อจักหน่อย
จี่แบบโบราณ
<chuckles>
<laughs>
อืม
อะ ปูลงจ้ะบัดนี้
อืม ไฟมันถูกทางเลยนะพี่น้อง
หอยลงพร้อมเด้อพี่น้อง ลูกโดดได้ด้วยนี่บ่ นี่ลูกโดดมาลงเลย
เอามาเลยลูกโดด
อ้วน หอยมีแต่หัวใหญ่ๆ
โอ้คักปานหยังแล้ว
ลงไปออมใส่นำกัน
อือ โดดลงไป อืม
ได้เวลาใส่ผักแล้วพี่น้อง
ได้เวลาใส่ผัก
ผักกาดดอกเรา
ผัก ผักหลายหลาย
ป๊าด
ผักกาดดอกมันสิหอมเดะ ผักกาด อั่น บ้านเราบ่ใส่ อั่น บ่มีสารพิษนี่มันสิหอมจ้ะ ผักหอมคือกัน มันสิหอมต่างกันกับหอมที่ ของเราปลูกเองกับเพิ่นปลูกมาให้กิน นี่
ผักหอมดอกพี่น้อง ดอกผักหอม
หอมผักอีตู่ สนุกกินปานหยังพี่น้อง
ผักอีตู่ลงไปพร้อมเลย
ผักเราปลูกเองนี่ คนลงไปบัดนี้ เอาเต็มกระทะ นี่แหละแนวมัก ผักหน่อยบ่ถามหาผักเด้น่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
กันน่ะซิมมึง
ซิมมันกันน่ะหอมห่วยห่วยอยู่แหน่ ฟดรัวๆๆผักลงไปคักปานหยังเลยนี่
โอ้แซ่บแล้วเด้อ
เอ้าแซ่บก็เอาตัวลงแหน่เป็นตาแซ่บคัก อ๋อ
เสิร์ฟเลยเราเสิร์ฟร้อนร้อน
เสิร์ฟร้อนๆแล้วเนาะ เอา
อ่ะพี่น้องมา
กินร้อนๆจากหม้อจากเตาเลย
เสิร์ฟร้อนร้อนเลยเรา
ผักหวานๆนี่
หัวหอยก็หัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
พี่น้อง อืมใส่ผักหลายๆเด้แม่น้องไอ้มักผัก นี่ผักกาดดอกหวานๆ
ไป
คุยใส่จักหน่อยโอ้ยคักปานหยัง
เอาลงลง อุ้ย สองจาน
อย่าสิว่าอ่อมหม้อไฟเด้ พี่น้อง ทั้งกินฟดรัวๆๆกินคาเตาแล้วติ โอ้ยมันคุยบ่ได้คันกินคาเตามันร้อน
สิปรุงอยู่ ปรุงไว้กัน
ไปบัดนี้แม่ม่วนก็บ่ทันได้เซาอยู่พี่น้อง เฮ็ดแต่พู้นพร้อมกันก็เฮ็ดแนวกินพู้นล่ะ ล้างมือก่อนแม่ <laughs> ลกอันนั้นดอกแม่น้องไอ้สิหาแนวใหม่มาปลูก เปลี่ยนแปลง มาเด้อจ้าบัดนี้ มากินอ่อมกบใส่ปูนำกัน ผักหลายๆในสวนเรานี่ ใส่ลงไปบัดนี้ ตาแซ่บคัก มีบักแตงแกมพร้อม มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกัน
หอมห่วยๆแท้พี่น้องเอ้ย
ซิมเบิ่งกันนะลุงรุ่น ป๊าดจานแหม วันเราก็ได้เนาะอยากกินนำ
อยากกินน้ำข้นติ
อืม
ไม่กินน้ำดอก หอนอยู่ดิ
ร้อนแล้วออกจากเตาใหม่ๆเนาะ <laughs> คักปานหยังแล้ว อืม
อืม มันก็เหมือนมันเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยทางแซ่บอาหารบ้านเฮา
อืม
เด้อพี่น้องเอ้ยอ่อมสีสหาย อ่อมปู อ่อมปูอ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมหอย
หอยใส่
เด้บักหอยก็มีได้จิ้มหัวอย่างดี
เป็นหัวหอยขาวจุนพูนนี่ว่าหัวกบโอ้มันขาวกบ
ผักนี่แซ่บตั่ว ผักกาดดอก
บ้านก็สิ
บานแล้ว ผักกะเดาบาน
แม่น้องไผมีสอนบ่ล่ะ
นี่สอนอยู่หลัง
เสียเปรียบหมู่เนาะ หมู่สดโดเดี๋ยวหาสอนอยู่บ่
นี่บักแตงเฮาบัก
แต่งเขาไว้แล้วเขาบ่ จอดบัก
ตัวไปเลยเนาะ บ่ไหวเป็นหยังแต่เป็น
มันยาวสำเร็จ
ไปขอพันธุ์นำเลาอยู่
บ่เป็นตาขอเด้แม่น้องไผ
เอื้อ
เออพอเราถามยี่ห้อว่าเขาเจ้ายี่ห้อหยังมาปลูกเราก็ไปซื้อยี่ห้อนั้นเลย
ซื้อมา
อืม
อันบ่เอา น้อยเก่า เอาน้อยเก่าได้ปลูกมันเก็บว่า ถ้าเอาน้อยเก่าปลูก อืม รุ่น รุ่นเนี้ย ไม่ได้ตก เดี๋ยวแน่อีกคือว่าจังว่า
จะมาดกคักแท้ตัวนี้ เดี๋ยวไม่ตัว
หาผักขอผัก
อืม
ผักสดๆมันหวาน
กินผักแซ่บ
มันหวาน อืมครับ ให้ลูกเราเข้าไปจังหวะนี้
ที่ลูกโดดไปนำจังหอม โอ้ยมันบ่แม่น
อย่างใจเอ้ย หาทางมือเป็น ติดมือ
บักม่วงต้นใดก็ดกคักเนาะปีนี้เนาะ
จังหวะ
โอ้ยก็เดี๋ยวเบิ่ง
ต้นนี้ก็บ่เป็น
หือ
เดี๋ยว
เนี่ยมันเป็นดอก
ท่านหอนยามมัน
กำลังจ่อดอก
เป็นแล้ว ตอนนี้บ่แดง
หมู่หมู่ต้นนี้น้อยแม่จนว่างากว้าง คันมันฝนบ่
ต้องม่วงอะ
มาพานี่
เบาแม่ม่วน
วันสิคักอยู่
ม่วงต้มคันมันต้มมันจับดีเนี่ย
หวา
มันเบา ต้มผักได้บ่
โจ้ครับอืม
ต้มผักแต่ว่า
คันแม่นบ่ห่วงนี่มันบ่ห่วงนี่ดก
ม่วงเบา ส้มแต่มันก็หอม
อืม ซื้อเขาซื้อดีดี แพงกว่าหมู่
เด็กน้อยวัยรุ่นมักส้มๆนี่ หมู่เรานี่บ่มักส้มเด้
ไปขายแล้วเฮาบ่มี
ข้อยมัก
มันหวาน
โรงเรียน
ข้อยมักบักม่วงมัน
อืม
ข้อยบ่มักส้ม
ก็ต้องขายเด็กน้อยนักเรียน
เอาเลยก็ขอบคุณพี่น้องครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้อ่อมกบหรือว่าอ่อมสีสหายซิโอ้ ว่ามันคำใดคำนั้นความแซ่บพี่น้องเอ้ยอาหารอิสานบ้านเฮาในเช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า